สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับซีรีส์การหารายได้จากรถของเราเองนะครับสำหรับท่านที่มีรถอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการพักชำระหนี้หรือบางคนไม่ได้รับการพักชำระหนี้ก็ดีนะครับแล้วก็ต้องการหารายได้พิเศษนะครับแล้วก็ไม่มีรายได้จากช่องทางปกติหรือรายได้ปกติที่เราทำนะครับเนื่องจากของโควิดเราทำให้ไม่สามารถที่จะไปทำงานได้นะครับเราจะมีวิธีในการหารายได้จากรถของเราเองได้อย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของการปล่อยเช่ารถนะครับปกติในการปล่อยเช่ารถนะครับนิยามของมันก็คือเราเอารถของเรานะครับไปให้กับคนอื่นใช้นะครับเรียกว่าให้ยืมใช้นะครับเมื่อยืมแล้วนะครับเขาก็จ่ายค่ายืมเรานะครับถือว่าเป็นการเช่าสินทรัพย์นะครับเช่าทรัพย์สินที่เรามีอยู่ตอนการเช่านะครับก็มีอยู่แค่นี้ง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่าในรายละเอียดนะครับมีมากไปกว่านั้นเพราะว่าเนื่องจากว่ารถยนต์นะครับเป็นทรัพย์สินที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นการที่ไปส่งมอบให้กับใครนะครับก็เรียกได้ว่ามีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมิจฉาชีพเองก็ค่อนข้างมากด้วยฉะนั้นในการปล่อยเช่าปกตินะครับถ้าเราให้เราคนที่เรารู้จักกันยืมนะครับหรือว่าให้คนที่รู้จักกันเช่านะครับก็ยังพอเป็นไปได้ครับแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับเนื่องจากว่า ประกันภัยเนี่ยจะไม่รับผิดชอบนะครับในส่วนของการที่ นำรถไปปล่อยเช่านะครับแล้วรถเกิดสูญหายไปก็คืออยู่ในความเสี่ยงอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะสามารถปล่อยเช่าได้นะครับก็คือเราสามารถปล่อยเช่าบนแพลตฟอร์มนะครับหรือว่าอยู่บนแอปพลิเคชันนะครับที่เขาสร้างขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้จะแนะนำแอปพลิเคชันนะครับของทาง Drivemate สำหรับ Drivemate นะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะครับหาคู่นะครับระหว่างคนที่ต้องการเช่ารถกับคนที่ต้องการเอารถมาปล่อยเช่านะครับ เมื่อหาคู่ต้องการเจอกันแล้วนะครับเขาก็ปล่อยเช่าไปนะครับแต่ว่า Drivemate ก็ให้ความคุ้มครองมากขึ้นนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกที่มากขึ้นด้วยเพราะว่าการปล่อยเช่าแต่ละครั้งนะครับก็จะมีประกันภัยของทาง แอล เอ็ม จี นะครับซึ่งเป็น co-partner กับทาง Drivemate เนี่ยมาช่วยป้องกันทรัพย์สินตรงนั้นด้วยสำหรับการคัดเลือกของลูกค้านะครับทาง Drivemate เองเนี่ยเขาทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเรียกว่ามีข้อมูลนะครับมีฐานข้อมูลมี Database นะครับของทางมิจฉาชีพอยู่จำนวนหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็ตรวจสอบกับทางประวัติอาชญากรรมของทางกรมตำรวจด้วยครับฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าลูกค้านะครับส่วนใหญ่นะครับที่มาเช่ากับทาง Drivemate นะครับก็ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะครับ แต่ว่ามิจฉาชีพก็สามารถที่จะเกิดใหม่ได้ทุกวันนะครับแล้วก็มีมิจฉาชีพหน้าตาใหม่ๆขึ้นมาได้ทุกวันนะครับก็ต้องเป็นสิ่งที่ระมัดระวัง อีกอันหนึ่งนะครับก็ต้องติดตั้งอุปกรณ์นะครับที่จะสามารถตรวจสอบได้ว่ารถของเราเนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ไหนหรืออยู่ที่ใดบ้างนะครับตัวนั้นก็เรียกว่า จี พี เอส แต่มิจฉาชีพสมัยใหม่นะครับแล้วก็รู้ทันเทคโนโลยีก็ยังรู้อีกว่าติดตั้ง จี พี เอส นะครับดังนั้นการที่จะไป ปลดล็อก จี พี เอส นะครับก็มีต่อไปอีก แต่ว่าการปล่อยเช่านะครับแบบนี้ก็เรียกว่ามีความปลอดภัยนะครับก็ค่อนข้างมากแล้วนะครับสำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่ขั้นตอนในการคัดเลือกของลูกค้านะครับว่าใครที่จะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าแอปพลิเคชัน Drivemate นะครับก็คือกำหนดให้เลยนะครับว่าเจ้าของรถนะครับที่จะมาเป็น partner เนี่ยนะครับเป็นผู้กำหนดเองเลยนะครับว่าจะปล่อยวันเวลาที่เท่าไหร่นะครับเวลากี่โมงปล่อยกี่วันนะครับก็เป็นสามารถที่จะกำหนดเองได้เจ้าของรถนะครับจะสามารถเลือกลูกค้าได้เองด้วยว่าคนนี้จะปล่อยหรือไม่ปล่อย เปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะสามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือโดยผ่านแอปพลิเคชันของทาง Drivemate ทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับสำหรับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อาจจะมีคำถามมาก็คือว่าถ้าเกิดลูกค้านะครับนำรถไปอุบัติเหตุนะครับใครเป็นคนรับผิดชอบใครเป็นคนชนคนนั้นก็ต้องเป็นคนจ่ายครับบนหลักการแล้วก็เช่นเดียวกันครับใครเป็นคนทำผิดคนนั้นก็ต้องเป็นคนจ่ายนะครับในกรณีที่เกิดใบสั่งนะครับที่ผิดกฎจราจรนะครับหรือว่ามีใบสั่งตามหลังมานะครับในสัญญาณที่ระบุนะครับตอนเช่ารถนะครับก็จะมีระบุอย่างชัดเจนก็เรียกได้ว่าอันนี้อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะหารายได้นะครับ จากรถของท่านที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าท่านจะมีรถประเภทใดนะครับลองดูนะครับมีตั้งแต่อีโคคาร์นะครับรถเก๋งนะครับรถใหญ่นะครับหรืออีกอันนึงถ้าหากท่านไม่สบายใจนะครับว่ารถของท่านเนี่ยจะไปอยู่ในมือคนอื่นเนี่ยจะถูกใช้งานได้ถูกต้องและเหมาะสมกับการใช้งานหรือไม่นะครับท่านก็สามารถที่จะให้เป็นรถเช่าพร้อมคนขับก็ได้ครับนั่นก็แปลว่าท่านเช่าให้เช่ารถด้วยแล้วก็ท่านขับไปด้วยนะครับนั่นก็จะเป็นอีกเรทอัตราหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นการดีด้วยแต่ว่าก็ต้องมีลูกค้าที่ต้องการประสงค์แบบนั้นนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะหารายได้นะครับจากรถของท่านเองในยามที่วิกฤตแบบนี้นะครับบางทีรถของท่านนะครับได้พักชำระหนี้ด้วยแต่ว่าก็สามารถหารายได้ได้ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นแรงเสริมนะครับที่ทำให้ท่านเนี่ยมีสภาพคล่องที่มากขึ้นก็หวังว่าทุกท่านนะครับคงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย